Costume นี่มัน อะไรกันครับเนี่ยทีมงาน ผมแต่งตัวเรียกได้ว่าแน่นหนามากนะครับเนี่ย หน้าตาผมเหมือนไอ้นี่เลยอะ Spirit Away From อะ ผีหน้าขาวๆอะว่าไหมทีมงาน
ออกจากบอยแบนด์
ออกจากบอยแบนด์นะครับผม สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Sawada Channel และวันนี้ผมกลับมาแล้วกับการเป็นทหารมา วันนี้เราจะมาแถลงการกันนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับแผนที่เราจะเตรียมวางแผนเอาไว้ หลังจากที่ผมได้ปิดช่องไปประมาณ 6 เดือนนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้ว แล้วก็ อีกไม่นานจากนี้ช่องเราก็คงจะมีการเตรียมตัวทำคลิปเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับผม
อยากให้ช่วยเล่าประสบการณ์การเป็นทหารมาหน่อยค่ะ ที่ไปเป็นทหารมาเนี่ยเป็นมากี่เดือนคะ
ที่เป็นทหารมาเป็นกี่เดือนใช่ไหมครับ ตัวผมเนี่ยไปเป็นทหารมาทั้งหมด 6 เดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาที่ผ่านมาตามที่เราได้ทำคลิปเอาไว้ในช่องเลย จนวันนี้ก็ปลดออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเป็นทหารเนี่ยมันก็มีหลากหลายเวลานะครับ ตั้งแต่ 6 เดือน 1 ปี แล้วก็ 2 ปี ซึ่งตัวผมเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วก็สมัครไปก็เลยได้รับการลดหย่อนเป็น 6 เดือนครับผม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องไปเป็นทหารอะไร
เรื่องนั้นก็ อยู่ที่ว่าเราจะดวงไปได้อะไรอะนะ ถ้าเกิดเราจับใบดำใบแดงไปนะครับ ก็สุ่มเลยว่าจะได้อะไร แต่ถ้าเกิดเราสมัครไปเนี่ย ก็มีโอกาสเลือกลงได้ครับว่าจะเป็นทหารอะไร ตามที่เขามีให้ลงอะนะ
แล้วพอเราเข้าแล้วเนี่ยกิจวัตรประจำวันหลักๆของการเป็นทหารมีอะไรบ้าง
ก็คงจะประมาณว่า ตื่นเช้า ฝึก แล้วก็เข้านอนอะมั้งนะ มันก็มีหลากหลายช่วงเวลาครับ ก็ต้องอธิบายก่อนว่าการเป็นทหารเนี่ย ช่วงประมาณ 1-2 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นการฝึกที่โรงเรียนฝึกทหารก่อน โดยที่เขาจะให้เราไปฝึกนะครับ ก็มีชีวิตแบบพลเรือนปรับตัวเป็นทหาร ก็ให้เราเดินพาเหรดกันนั่นแหละเอาง่ายๆ พอเราปรับตัวเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มการฝึกขั้นที่มันหนักขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็จบลงที่การประจำการ ซึ่งช่วงเวลาในการอยู่เนี่ยมันก็ พูดยากนะว่าทำอะไรบ้าง แต่เป็นว่าตื่นเช้ามาออกกำลังกายกินข้าวแล้วก็ฝึกสุดท้ายก็เข้านอนประมาณนั้นแหละ
แล้วการเป็นทหารช่วงโควิดเนี่ยมันต่างกับปกติยังไง
การเป็นทหารช่วงโควิดมันมีข้อดีหลายอย่าง คือทำให้เราฝึกน้อยลง แล้วก็เว้นระยะห่างจากคนอื่น แล้วก็เวลาฝึกต้องใส่หน้ากากด้วย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ย คงประมาณว่าถ้าเกิดช่วงที่เขาปล่อยกลับบ้านกันแล้วโควิดระบาดก็คือโดนกักตัว ส่วนข้อดีเท่าที่ผมมองก็ คงจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการฝึกแล้วก็การฝึกที่มันจะ ไม่ค่อยเข้มงวดเท่ากับเวลาปกตินะ
แล้วแบบทหารเนี่ยในนั้นเขามีใครเป็นโรคอะไรแปลกๆหรือเปล่าคะ
มีครับผม โรคหนึ่งที่โคตรจะเป็นเลยคือ โรคมะเร็งครับ ทำไมโรคมะเร็งถึงเป็นในค่ายทหารใช่ไหม ก็เพราะมึงขายบุหรี่กันทุกวันยังไงเล่า ต้องบอกก่อนว่าในค่ายทหารเนี่ย เปิดอิสระเสรีให้ทหารได้ดูดบุหรี่เต็มที่เลยนะครับ อธิบายง่ายๆก็คือวันที่คุณเข้าไปเป็นทหารเนี่ยเขาจะจับคุณ ไปอยู่ในคอกหนึ่งคอก ที่คุณต้องอยู่ในนี้เท่านั้น ในนั้นจะเป็นที่นอนที่กิน ที่ทำทุกอย่างของคุณ และมันจะมีร้านค้าที่ขายน้ำขายอาหาร แล้วก็ขายบุหรี่ให้คุณ เรียกได้ว่าเขาปล่อยคุณไปฝึก เอาคุณมานั่งกินน้ำดูดบุหรี่ ไปฝึกกินน้ำดูดบุหรี่ ไปฝึกกินน้ำดูดบุหรี่ วนอยู่อย่างเงี้ย แล้วคนที่ไม่ดูดบุหรี่ก็เตรียมตัวครับ เหม็นควันบุหรี่ตาย ส่วนคนที่ไม่ดูดบางคนก็หันมาดูด มันก็เป็นการสนับสนุนให้คนเป็นโรคมะเร็งอะไรครับ ส่วนโรคติดต่อทางอื่นเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ แต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่ง ถ้าที่ผมจำได้เลยคือ คุณจะมีอาการติดหวัดติดไข้กันเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้ ต้องบอกเลยว่าแรกๆจะมีคนเริ่มไอ อีกแป๊บหนึ่งมั่งไอทั้งกองร้อย ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดโรคไอมา ไม่รู้ไอแรงหนา ไอตั้งแต่วันแรกจนสุดท้ายเลย
คำถามข้อต่อไป เครื่องแบบของทหารที่ใส่มีกี่แบบแล้วก็มีอะไรบ้าง
โอ้โห คำถามนี้นี่มันอย่างกับ เตรียมการมาแล้ว เครื่องแบบทหารมีกี่แบบมีอะไรบ้างผมตอบไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ทหารแม่งมีโคตรหลายหน่วย ไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือตำรวจอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าในตอนที่คุณเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย แล้วคุณได้เข้าไปเป็นทหารใช่ไหม คุณจะได้เครื่องแบบของพลทหารใหม่ออกมา ทีมงานครับ เอามาเลย ทีมงานกูมันโง่หรือเป็นอะไรกันแน่วะ เอามาเลย เอามาเลย และนี่ก็คือเครื่องแบบนะครับผม ยังไม่หมดอีกเหรอ เอามาอีกมา เอาเป็นว่าคุณจะได้เสื้อที่เขาเรียกกันว่าเสื้อทหารใหม่ เสื้อน็อตอะไรก็ตามมาใส่นะครับ แล้วก็กางเกงที่มันเป็นกางเกงที่โคตรจะแย่ครับ กางเกงเด็กวัด ซึ่งกางเกงนี้เนี่ยเป็นกางเกงที่ จะให้คุณใส่นะครับ เหมือนเด็กวัดเลย แล้วก็สังเกตบริเวณตรงนี้นะครับ ต้องเอามาเย็บกระดุมเอง เพราะว่า กระดุมเนี่ยมันขาดง่ายมากๆ เนื่องจากว่าตอนแรกเป็นตะขอนะครับ ตะขอมันห่วยแตกมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอาให้ดู ทีมงานครับ ขอกางเกงหน่อยครับ นี่เป็นกางเกง โอ้โห เรียกได้ว่าตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย ได้รับการแจกมาอย่างดี ยังไม่เคยใส่เลยตัวนี้ เป็นของใหม่ล่าสุด แกะจากโรงงานเลยครับ คุณภาพไปเรียกได้ว่าใส่3วันขาดนะครับ นี่ครับผมกางเกงจากทหารที่เขาแจกมานะครับ ดูดี มันจะเป็นกางเกงตะขอแบบนี้ครับผม อารมณ์เหมือนกางเกงนักเรียน มีตะขอ แต่บอกเลยว่าตะขอเวรเนี่ย คุณใส่ไม่เกินสัปดาห์นะครับ มันจะขาดทันที มันขาดทันทีถึงครับต้องไปติดกระดุมเลยก็ว่าได้ และตรงเนี้ย ผมให้เลย สัปดาห์เดียวพัง สัปดาห์เดียวจริงๆครับ แค่สัปดาห์เดียวมันจะขาดทันที แล้วผมก็ต้องทำการเอากระดุมจากข้างกางเกงเนี่ย เอามาติดแทน ประมาณนั้น นี่แหละครับคือเครื่องแบบของทหารนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตอนที่เราอยู่ศูนย์ฝึกใหม่ๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราออกจากศูนย์ฝึกแล้วเนี่ย ก็จะมีเครื่องแบบแล้วแต่เลยว่าคุณไปอยู่หน่วยไหน อยู่เหล่าไหนก็เรื่องของคุณแล้วกัน เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับ
แล้วรองเท้าล่ะคะ
โอ้ เรื่องนี้ จัดว่าเด็ดมาก ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ และนี่ก็คงเป็นหน้าตาของรองเท้าที่ทางทหารจะแจกให้คุณแล้วนะครับ มันก็เป็นรองเท้ายี่ห้อหนึ่งแล้วกัน ซึ่งต้องบอกตรงว่าตอนเป็นทหารเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าพวกนี้ เพราะว่าผมใส่รองเท้าแตะ เนื่องจากว่าผมบาดเจ็บที่เท้านะครับ ผมก็เลยแทบไม่เคยใส่รองเท้านี้เลย แต่ผมได้ใส่รองเท้านี้ประมาณ 15 วัน แค่ 15 วัน ลองดูสภาพมันครับ ก็ดูปกติดีนี่พี่ รองเท้าก็ มันรองเท้าเหมือนรองเท้าเด็กวัดดี แต่คุณลองดูภายใน นี่คือสภาพภายในของรองเท้าที่ทางทหารแจกมาให้เรานะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าใส่แค่10วันน่ะ แค่10วันสภาพข้างในคือมันลอกเละเทะแบบนี้เลย แค่10วันเท่านั้น แล้วคุณคิดดูสิครับว่าเป็นทหาร6เดือนน่ะ ถ้าคุณใส่มาตลอด6เดือนน่ะ คุณจะใส่มันไหวไหม ต้องบอกว่าแค่คุณภาพเนื้อผ้าแล้วก็ความทนทานเนี่ย ก็ไม่มีอยู่แล้ว สภาพมันโคตรจะแย่ ผมเนี่ยใส่มันแค่ประมาณเต็มที่เลยคือประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เพราะว่าผมจะเอารองเท้าตัวเองไปใส่ตอนที่เราย้ายหน่วยแล้ว ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ว่าเลวร้ายนะครับ มันจะมีรองเท้าทั้งหมด3คู่ที่แจกคือ คู่น้ำตาลเอาไว้ใส่กับชุดกากี แล้วก็รองเท้าขาวเอาไว้ใส่ชุดกีฬานะ ซึ่งรองเท้าขาวเนี่ยก็ถูกขโมยไปแล้ว เนื่องจากว่าค่ายทหารก็เหมือนซ่องโจรนะครับ มีแต่พวกโจรมารวมตัวกัน ขโมยทุกอย่าง ผมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ารองเท้าพวกนี้เนี่ย คือยังไงเดีย ผมเคยเห็นคนที่เขาแกะใหม่ แบบว่าจากกล่องเลย ใหม่เอี่ยม พื้นรองเท้าหลุดตั้งแต่วันแรกที่ได้ คิดดูสิครับว่าคุณภาพมันดีแค่ไหน ก็ตามนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรดีเลย คู่ต่อไปต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่คุณต้องใส่มันตลอดเลยก็ว่าได้ มันคือรองเท้าที่ชื่อว่า Cat 4 นะครับ เขาชอบเรียกว่า Cat 4 กัน เป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่สวนสนามของผมนี่จะออกแนวใหม่หน่อย แล้วก็พื้นเนี่ยไม่ค่อยพัง เท่าที่ผมเคยเห็นคนอื่นเขาใส่กันมาเนี่ย คู่นี้เนี่ยคือ มันจะส้นเท้าพังง่ายมาก แล้วก็หลุดง่ายมากๆ ต้องบอกเลยว่า หลายคนใส่คู่นี้นะครับ ไม่เคยจบการเป็นทหาร ไม่พ้น6เดือนแรกเนี่ยพังแล้ว บางคนใส่แค่เดือนแรก2เดือนแรกก็พังแล้ว รองเท้าโคตรจะห่วยแตก แล้วก็มันเจ็บเท้ามากๆ ผมใส่รองเท้านี้เนี่ยน้อยมากๆนะ เพราะว่าผมเป็นเด็กพิเศษไง ผมเป็นพวกแบบมีพรสวรรค์ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าแตะ รองเท้าเนี่ยผมใส่แค่ประมาณช่วง2เดือนให้หลังก่อนปลด ประมาณแค่สัปดาห์เดียวเนี่ย คุณจะปวดเท้าไปทั้งเท้า ระบมไปทั้งเท้าเลยก็ว่าได้ ว่าแล้วก็ เรามาลอง ดูอะไรกันหน่อยดีกว่าไหม ผมจะลองผ่ารองเท้านี้ดูนะครับ ว่าภายในมันเนี่ย เป็นยังไง มาลองดูกัน ประมาณนี้แล้วกัน เรามาลองดูภายในกันดีกว่าว่ารองเท้าเนี่ยมันเป็นยังไง คือผมก็ไม่ได้มีพื้นที่ในการผ่ามันมากนะครับ แต่เอาเป็นว่านี่คือโฉมหน้าของมันครับด้านใน ต้องบอกเลยว่าพื้นมันเนี่ย หยาบกระด้างแล้วแข็งมากๆ แข็งขนาดที่ว่าทำให้คุณเจ็บเท้าได้เลยอะ โอ้โห นี่คือสภาพรองเท้าที่ผมใส่มาจริงๆนะครับเนี่ย มันเป็นแบบนี้เลย มันเจ็บมาก เฮ้ยพี่ครับ พี่ผ่าอย่างนี้พี่ไม่เสียดายเหรอครับ พี่แบบไม่เอาไปบริจาคเหรอครับ ผมไม่อยากให้ใครต้องใส่รองเท้าที่ทรมานขนาดนี้นะครับ ใส่ไปก็เจ็บเปล่าๆทิ้งไปเถอะ ต้องบอกเลยว่าเนื้อมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แล้วดูดิ มันติดกาวมาอย่างเงี้ย พื้นเนี่ยคือคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันได้เลย เพราะว่ามันติดกาวมาแบบนี้เลยอ่ะ คือมันแข็งแม่ทีมงานลองจับดูครับ ลองจับดู บอกเลยครับว่ารู้สึกไง
กระด้างมากค่ะ
มันโคตรจะเลวร้ายครับ แล้วคือพื้นเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลย เป็นแบบเนี้ย โคตรเลวร้าย นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะเอาออกมาตั้งแต่วันที่ผมเป็นทหาร แต่ผมเอาออกมาไม่ได้ครับ มันคือนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็คืออะไร หินครับผม หินมันเข้าไปอยู่ในรองเท้าครับ มันแทงเข้าไปตามรูรองเท้าครับ แล้วมันก็ไปขังอยู่ข้างใน สุดท้ายคือหนักขึ้นเรื่อยๆ นี่คือรองเท้าที่ทางทหารแจกให้เรานะครับ เป็นรองเท้าที่ผมใส่แล้วผมไม่ประทับใจแล้วก็เจ็บมากๆ ทรมานมากๆ นี่แหละครับคือเครื่องแบบทหาร
คำถามต่อไป เงินเดือนทหารได้ประมาณเท่าไหร่
เงินเดือนทหารเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้เท่าไหร่ แค่คุณเข้าเป็นทหารเนี่ยเดือนแรกเนี่ย เงินเดือนที่ได้ก็คือ 4,000 บาทครับผม 4,000 บาท เพราะว่าเงินเดือนเนี่ยเขาว่ากันว่าได้ 9,000 หรือ 10,000 หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่รวมเบี้ยเลี้ยง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะหักคุณตั้งแต่ค่ากิน ค่าเสื้อผ้า ค่าอยู่ ค่าใช้ ค่าซักผ้า ค่าทุกอย่างที่มันจะหักได้ หักจนคุณแทบไม่เหลืออะไรเลย เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมคาดการไว้เนี่ยคือเงินเดือนที่ได้นะครับ ก็ประมาณ 7,000 แบบไม่โดนหัก ประมาณ 7,000 แล้วก็บวกกับเบี้ยเลี้ยงอีกประมาณวันละ 96 บาท ก็สรุปแล้วได้ประมาณ 10,000 ต่อเดือนครับผม ประมาณ 10,000 แหละ 9,000 ถึง 10,000 แต่สุดท้ายก็จะมีการหักนู่นหักนี่หักนั่นจนมันได้ไม่ทางเต็มอยู่แล้ว นั่นคือเงินเดือนทหาร
คำถามต่อไป อาหารอะไรของทหารเกณฑ์ที่อร่อยที่สุด
คำถามนี้นี่เป็นคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับ แต่ผมขอบอกเลยว่าอาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่ซื้อกินเองเว้ย สั้นๆ แค่นี้แหละครับ
เป็นทหารไม่ต้องใช้เงินจริงหรือไม่
จริงครับผม เป็นทหารไม่ต้องใช้เงินเลยครับ เพราะว่าจะมีคนช่วยใช้เงินแทนคุณตั้งแต่วันที่คุณเข้าไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเอาเงินคุณไปใช้ในการหักค่ารองเท้าที่ผมเพิ่งผ่าไป หักค่าเสื้อผ้า ค่านู่นค่านี่ ค่านั่น ค่าซักผ้า หักทุกอย่างจนคุณไม่ต้องใช้เงินเองเลย เพราะว่ามีคนใช้ให้คุณอยู่แล้ว แม้แต่ค่าข้าวที่เขาให้คุณกินเนี่ย มันก็หักจากเงินเดือนแล้วก็เบี้ยเลี้ยงคุณไปแล้วครับผม สุดยอดไหมล่ะ ส่วนที่บอกว่าซื้อเองอร่อยสุดเนี่ยคือ ตอนแรกตอนเราอยู่ศูนย์ฝึกเนี่ย เราจะได้กินข้าวฟรีใช่ไหมครับ ข้าวฟรีที่เขาหักตังค์ แต่ถ้าเกิดว่าเราประจำการแล้วเนี่ย เราจะได้กินข้าวให้เราเสียตังค์จ่ายเองแล้วก็ซื้อกินเองครับผม ประมาณนั้น
คิดว่าการเป็นทหารเป็นการรับใช้ชาติยังไงบ้าง
การเป็นทหารเนี่ยเป็นการรับใช้ชาติ ไม่รู้ดิครับ เท่าที่ผมเป็นทหารมาผมไม่เห็นไปรับใช้ชาติตรงไหนเลย เอาเป็นรับใช้จ่าได้ไหม หรือว่ารับใช้ผู้กองได้ไหมครับ คงจะเป็นอย่างนั้นนะ
คิดว่าข้อดีข้อเสียของการเป็นทหารเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อดีก็คงจะประมาณว่า ได้ฝึกให้คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆครับ ทั้งอดทั้งทนทั้งอดกลั้น ทั้งร่างกายและจิตใจครับ ไม่ว่าจะถูกใครด่า ถูกใครว่า ถูกใครดูถูกเหยียดหยาม คุณก็ต้องอดทนมันให้ได้ นั่นสิ่งที่ผมได้รับมา แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้ครับ ประสบการณ์นี้ดีมากๆเลยนะ ผมบอกตรง คิดดูสิครับ ในโลกภายนอก คนที่จบปริญญาตรีอย่างผมก็เป็นคนธรรมดา แต่พอผมเข้าไปในโลกภายในค่ายทหารเนี่ย มันคือโลกอีกฝั่งหนึ่งที่มันกลับขั้วกันนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินคนที่เขามีเงินทอง ดูถูกคนจน เฮ้ย โถ่ ไอ้พวกคนจน ใส่หัวไปเลยไป ประมาณนั้น แต่ในค่ายทหาร คนที่เรียนจบน้อย รวมตัวกันบูลลี่คนที่เรียนจบสูง เฮ้ย มึงเรียนจบสูงเหรอวะ โอ้ จบปริญญา ผมก็รู้สึกงงๆว่ามันน่าล้อเลียนตรงไหน ก็คงประมาณนั้นละมั้งนะ มันจะมีคำพูดที่ชอบมาเสียดแทงคุณอยู่ประจำไปที่คุณอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นมึงเรียนจบปริญญาตรีมาได้ยังไงวะ สมองมึงคิดได้แค่นี้เหรอ หรือว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ มันจะมีคนที่คอยพูดจาดูถูกเหยียดหยามเราตลอดจนเราอยากที่จะเอากำปั้นซัดเข้าไปที่หน้ามัน แต่สุดท้ายนั่นคือการอดทนเราได้มา เราอดกลั้นได้ นั่นคือข้อดีของการเป็นทหารครับ เมื่อคุณออกมาข้างนอก คุณจะอดทนได้เก่งกว่าคนอื่นมากหลายเท่า เชื่อผมสิ อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อดีก็คงประมาณว่าช่วงเวลาที่ผมได้เป็นทหารเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันโคตรที่จะแบบทรมาน ผมเคยเห็นเพื่อนบางคนเป็นทหารแล้วออกมาเป็นคนดี หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทหารฝึกคุณเป็นคนดี มันก็มีบางส่วนครับ แต่ความจริงคือคนที่เป็นทหารอยู่อ่ะเขาเริ่มคิดได้ต่างหากละเขาคิดได้ว่าเวลาที่เขาอยู่เป็นทหารอ่ะมันโคตรจะไร้ค่าและเสียเวลาเลย ต้องอยู่ไปวันๆโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จนเขามีแรงบันดาลใจว่าถ้าเกิดฉันได้ออกไปข้างนอกนะ ฉันจะไปทำมาหากิน ผมเชื่อเป็นแบบนั้น แล้วผมถามไปหลายคนหลายคนบอกว่าใช่ เพราะว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาเองแล้ว มันไร้ค่ามากๆครับการเป็นทหารแต่ละวัน รบกับหญ้าฆ่ากับมดนั่งมองลมฟ้าอากาศ โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ออกมาสู้ข้างนอกไงครับ นั่นแหละข้อดีของมัน ส่วนข้อเสียทุกอย่าง
แล้วคิดว่าการเกณฑ์ทหารควรมีอยู่หรือไม่ในยุคปัจจุบัน
อย่าพูดว่าเกณฑ์ทหารดีกว่าครับ ให้เรียกว่าเกณฑ์ทาสไทยดีกว่า เกณฑ์ทาสประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราอยู่อเมริกาการสมัครเป็นทหารคือการที่เราได้ไปรบใช่ไหม แต่ที่นี่คือเป็นทำไม มันก็มีบางส่วนที่เขาได้ไปรบกัน แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าทหารประเทศไทยมันมีมากเกินไปด้วยซ้ำ ด้วยความที่มีมากเกินไปเนี่ย มันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำว่ามันมีทหารบางส่วนเนี่ยที่ไปอยู่บ้านนายไปรับใช้ใครบางคน หรือไปทำหน้าที่บางอย่างที่ไม่ได้จำเป็นเลยด้วยซ้ำอ่ะ นั่นแหละคือข้อเสียของการเกณฑ์ทหารครับ คุณต้องลองไปเจอคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะผมลองเคยเปิดใจนะว่าเอ้ยทหารอาจจะจำเป็นก็ได้แต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่จำเป็นคือผมได้รับรู้มาคือทหารเกณฑ์จำเป็นคือเอาไว้ใช้แรงงานทำทุกอย่างที่คุณทำได้ ตัดหญ้าตัดต้นไม้ก่ออิฐฉาบปูนแม้กระทั่งล้างจานให้ข้าราชการที่เขากินข้าว แล้วเขาไม่ยอมล้างเองด้วยซ้ำอ่ะชีวิตที่เป็นทาสน่ะมันโคตรแย่เลย
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงผู้ชมที่ไม่อยากเป็นทหาร
เรื่องนั้นก็เรียนรอดอสิครับน้องๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันจนมุมจริงๆก็สมัครไปก็ได้นะ6 เดือนยังดีกว่า1 ปี แล้วก็ดีกว่า2 ปีมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าการเป็น2 ปีนะมันโคตรจะแย่เลยครับ ผมคงทนเป็นไม่ไหวจริงๆอะนะ แต่เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทหารไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ไม่เหมือนกับการที่เราบอกว่าเอ้ย คนไทยแม่งมีแต่คนไม่ดี มันไม่ใช่ครับ คนไทยไม่ดีไม่ใช่ ประเทศไทยไม่ดีไม่ใช่ แต่มันเป็นตัวบุคคลไปที่จะดีหรือไม่ดี มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ทหารเองก็เหมือนกันครับ มีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป ต้องบอกก่อนว่าคนที่ดีก็มีและคนที่ไม่ดีก็มี เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินคำว่าทหารไม่ดี มันรวมทุกคนทุกระดับชั้น เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปค่ายทหารเนี่ยจำคำนี้ไว้เลย รักตัวเองไว้ คนเราพบกันเพื่อจาก เราแค่ไปทำหน้าที่เรา และเราต้องรอดออกมา มีแค่นั้นแหละ เอาไว้ว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรื่องสมมุติแล้วกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก มันเป็นแค่เรื่องสมมุติที่ผมเล่าโม้ขึ้นมาแล้วกันนะ เอาเป็นว่าจากนี้ไปก็คงจะมีการทำคลิปเกมออกมาต่อเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แต่วันนี้รายการ Sawada Channel กับผมต้องขอเตือนตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม ไปละ เจอกัน บีดีบีดี